สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับข้อสิบถึงข้อที่สิบห้าผมให้หัวข้อวันนี้ว่าช่วยกู้ด้วยความรักมั่นคง ใน สดุดีบทหนึ่งร้อยสามสิบหกจะมีคำว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ทุกๆข้อจะจบลงด้วยคำคำนี้เราได้มีโอกาสจะผ่านไปว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์คู่กับความรักมั่นคงของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างไม่ว่าจะเป็นฟ้าสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินโลกหรือดวงสว่างและในวันนี้จะพูดถึงเมื่อพระองค์ทรงสร้างและพระองค์ทรงช่วยกู้คนของพระองค์ครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับบอกว่าถวายแด่พระองค์ผู้ทรงตีอียิปต์ทางบรรดาลูกหัวปีเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและทรงนำอิสราเอลออกมาจากท่ามกลางเขาเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งและพระกรที่เหยียดออกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงแบ่งทะเลออกจากกันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจทรงให้อิสราเอลผ่านไปท่ามกลางทะเลนั้นเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพท่านเสียในทะเลแดงเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของตอนที่พระเจ้าทรงช่วยกู้อิสราเอลพระองค์ทรงช่วยกู้อย่างไรอันที่หนึ่งครับพระองค์ทรงช่วยกู้ด้วยอำนาจเหนือชีวิตครับพระองค์มีอำนาจเหนือชีวิตพระองค์ให้บุตรหัวปีทั้งหมดของคนของสัตว์นะครับในประเทศอียิปต์ตายลงไปแต่พระเจ้าทรงดูแลอิสราเอลปกป้องพวกเขาไว้เพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงถือกุญแจแห่งความตายไว้ขอบคุณพระเจ้าครับในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบแปดและในวิวรณ์บทที่สามข้อเจ็ดบอกว่าผู้ทรงปิดไม่มีผู้ใดเปิดผู้ทรงเปิดก็ไม่มีผู้ใดปิดเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระองค์คือพระผู้สร้างและเป็นเจ้าของชีวิตขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นเองพระองค์สามารถช่วยกู้เรานะครับด้วยอำนาจที่เหนือชีวิตได้เพราะพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตอันที่สองครับพระองค์ทรงกู้ด้วยอำนาจเหนือมหาอำนาจข้อสิบเอ็ด สิบสองได้พูดถึงพระองค์ทรงพาพวกเขาออกมาจากถ้ำกลางเขาถ้ำกลางเขาคืออะไรครับถ้ำกลางอียิปต์ออกมาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเวลานั้นพระองค์นำเขาออกมาจากมหาอำนาจขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เราอยู่ท่ามกลางซาตานพระองค์จะนำออกมาจากมหาอำนาจแบบซาตานเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้อันที่สามครับพระองค์ทรงช่วยกู้อยู่เหนือธรรมชาติครับในข้อที่สิบสามแบ่งทะเลแดงออกจากกันซึ่งเป็นอำนาจที่พระองค์ทรงใช้เหนือธรรมชาติจริงๆครับไม่มีใครที่สามารถจะแบ่งทะเลแดงออกไปได้แม้แต่จะหยุดคลื่นหยุดลมก็คงทำไม่ได้แต่พระองค์เนี่ยนะครับทรงทำเช่นนี้การที่น้ำแยกออกทะเลแดงแยกออกมีแค่ครั้งเดียวในพระคัมภีร์แม่น้ำแยกออกมีหลายครั้งด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงแยกน้ำออกจากกันแยกทะเลออกจากกันนะครับเทคโนโลยีมนุษย์ปัจจุบันนี้ยังทำไม่ได้เลยครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดจริงๆนะครับสิ่งสุดท้ายก็คือพระองค์ทรงช่วยกู้ด้วยอำนาจเหนือกองทัพกองทัพฟาโรห์ เป็นมหาอำนาจมีกองทัพเยอะแยะแต่พระคัมภีร์บอกพระเจ้าทรงคว่ำข้อที่สิบสี่ สิบห้าพระองค์ทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพของเขาเสียในทะเลแดงขอบคุณพระเจ้าครับพระองค์ทำลายกองทัพเหล่านั้นเพราะกองทัพเหล่านั้นเป็นกองทัพที่มาจากฝ่ายเนื้อหนังแต่พระเจ้าทรงเป็นฝ่ายวิญญาณพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งด้วยอำนาจที่เกินความเข้าใจดังนั้นเองพี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงช่วยกู้เราด้วยความรักของพระองค์กู้เราพระองค์ทรงรู้ว่าเราจะอยู่จะเป็นจะตายเมื่อไหร่นะครับเพราะพระองค์เป็นเจ้าชีวิตพระองค์มีอำนาจเหนือมหาอำนาจพระองค์มีอำนาจเหนือธรรมชาติพระองค์มีอำนาจเหนือกองทัพวันนี้วางใจในการช่วยกู้ของพระเจ้าและมั่นใจว่าเมื่อพระเจ้าช่วยกู้เรามาแล้วพระองค์จะทรงปกป้องเราอย่างดีที่สุด อธิษฐานด้วยกันครับพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงช่วยกู้ด้วยอำนาจที่เหนือชีวิตชีวิตของข้าพหลายอยู่ในหัตถ์ของพระองค์จะเป็นหรือจะตายอย่างไรอยู่ในหัตถ์ของพระองค์ทั้งสิ้นพระองค์เจ้าข้าอำนาจของพระองค์มีอำนาจเหนือมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้าแต่พระเจ้าพระองค์มีอำนาจเหนือซาตานขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์มีอำนาจเหนือธรรมชาติพระองค์มีอำนาจเหนือ สิ่งที่เป็นฝ่ายเนื้อหนังแม้กองทัพใหญ่โตพระองค์ก็ทรงมีอำนาจในสิ่งเหล่านั้นขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าที่ทรงช่วยกู้ข้าพงหลายไม่ใช่เพียงแต่จากวิญญาณชั่วแต่จากปัญหาต่างๆพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดจริงๆอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าพรครับ